กิน แม่แล้วว่าแล้วอาการบ่ดีสวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ลาบงัว
กินโลดตัว ลาบงัวกูเลี้ยงสู
<laughs> แต่บ่กินจะกินปลาทอดแม่นบ่แม่
เออกินปลาทอด
เออแล้วอาการบ่ค่อยดีแล้วอั่น
ยำยาก
สิเป็นหวัดแล้วก็เลยอั่น เราบ่อันนี้แล้วตีเพชรแล้วตีมึงคือบ่อันนี้มื้อนี้เราบ่กินเด้อจ้ะลาบงัวมีแต่ข่อยกิข่อยสิกินกับยายละติ ใส่ กินโลดสูกูเลี้ยงสูกูสึกเลขพะนะว่า
อืม
อืม
น่ะอิ่มโลด
มา ซุมื้อนี้อยากยามใดไปซื้อมากินยามนั้นเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่กี้
บ่คือจะกี้ดอก
คันบ่ได้ฆ่าบ่ได้กินเดะแต่กี้
แต่กี้คันบ่เป็นการเป็นงานบ่ได้กินเด้
อืม
อืม
ลาบงัว
กับข้าวขาขาย
บ่มีเขียงขายจั่งซี้เดะแม่
สะตอ
อืมแม่นบ่มีเสียงขาย
จ้ำแจ่วขม ขอโทษเด้อพี่น้องผู้ใดผู้บ่กินก็ได้ขอโทษหลายๆอืม พ่อแม่นี่
ล่ะลาบงัวน่ะ
มาเด้อลูกหลาน
หมู่ หมู่บอกว่ายายเลี้ยงเด้อเพิ่นว่าก็มีเดะ
เออ
อืม
เลี้ยงเด้อบาดเนี่ย
น้องได้นี่เหรอ
อืม กินโลด
ปักใจ ไปผูกงานแต่ง จะผูกงานแต่งยกเป็นผ้ามาเด้บ่ใจถุงได้กิ๊กใจถ้วยน้อยๆใจหยังมาไม่แกงไม่หยัง
ยี่ ยี่ ยี่สิบบาทก็ยกพามาส่งฮอดบ้าน
สมัยก็คืออืม
เราก็ใช้ไปครึ่งหนึ่ง
ห้าสิบบาท
ยี่สิบก็ยกแต่สมัยข้อยแต่งงานนั่นยี่สิบบาทพาหนึ่งอะ
เรา เอามึงเป็นโสดมึงเคยแต่งงานอยู่ติติ
อ้าวก็แต่ง ก็
ยำยากก็ยำยากเว้ย
อืม
โอ้ยกระเทาเก้าสิบแล้วเนาะแม่เอ้ยอืม
อืม จักหน่อยสิยากกว่านี้แข้วสิบ่มี แต่ผู้เพิ่นอายุน้อยกว่าเจ้าแข้วหล่นหมดแล้ว
เขาจะมามู่เจ้าเพิ่นแอกกันแน่เบิดแล้ว
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องอืมไปให้ให้แม่ต่อ
อืม เอาบ๊ายบายค่ะแม่ อืม
ไปถามเลยเลี้ยงเลยเล่น
อืม
เลี้ยงอีนี่ผู้เดียว
มันสิเลยกับว่าปั่นกันเจ้ะ
อืมบ่ปาน
หืม